สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Titoni Impetus CeramTech สีขาวเรือนนี้กันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิวเจ้าตัว Impetus ในรุ่นที่เป็น Limited Edition ตัวเรือนสีดำหน้าสีฟ้าไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เปิดตัวมาได้ฮือฮาตลาดมากๆนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย Titoni อ่ะจะแบบไม่ได้มีนาฬิกาแนว Sport ที่แบบมาเป็นสไตล์ Integrate Bracelet แบบนี้สักเท่าไหร่นะ เปิดตัวมาทีแรกทีเดียวเนี่ยก็มาซะแบบเจ๋งเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากๆ โดยในชุดแรกเนี่ยเขาก็ออกมาหลายสีนะครับ แต่ว่าเขาจะยังไม่ได้มีสีที่แบบมาแนวดุดันมากอะ่ะ ส่วนมากสีเขาจะมาแนวแบบฟ้าฟ้าขาวขาวสว่างสว่างนะครับ ดูเน้นความเป็นนวลนวลอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์อย่างหนึ่งของ Impetus นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Impetus จะเป็นนาฬิกาสายเดรสที่แบบดูมีความหรูหราดู luxury นะ ไม่ได้มา Sport เลยนะครับ เพิ่งจะมา Sport ก็ไอรุ่นนี้แหละนะครับที่เป็น CeramTech ที่มีการใช้เซรามิกเข้ามานี่แหละ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะเอาตัวที่แบบมันเป็นเรือนสีขาวล้วนๆหน้าเรียบๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งเรือนนี้ออกตัวก่อนว่าเป็นเรือนที่ยืมมาให้ดูนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรือนที่ผมใช้งานเอง แต่ว่าเวลาเล่าเนี่ยผมอาจจะเล่าในมุมมองการใช้งานของเรือนที่แบบผมเป็นเจ้าของอยู่นะครับ ก็คือตัวเรือนสีดำหน้าสีฟ้านั่นเองนะครับ โอเค มาดูที่นาฬิกากันเลยนะ อันดับแรกนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะมาแบบเป็นสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็เขาจะมีลายเส้นเป็นแนวตั้งเข้ามาเป็นพื้นหน้าปัดแบบนี้นะ โดยที่กระจกของ Titoni เนี่ยเป็นกระจกที่ทำมาดีมากนะครับ ตัดแสงมาได้ค่อนข้างจะเกลี้ยงมากนะ แล้วก็ยิ่งมันเป็นหน้าปัดสีขาวเนี่ยเราจะแทบไม่เห็นเงาสะท้อนบนกระจกเลยนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยหมุนไปเจอไฟดาวไลท์ในห้องผมอะอย่างเงี้ยเต็มๆเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นดวงที่แบบดวงเล็กๆอะดูแบบไม่ได้มีความคมมาก อารมณ์เหมือนกับว่าตัวกระจกอะพยายามจะกระจายแสงให้แบบมันมีความฟุ้งที่สุดอะซึ่งถ้าเกิดเราหมุนไปเจอตัวหน้าต่างนะครับ ปกติหน้าต่างบ้านผมด้านหน้าเนี่ยมันแดดแรงมากเลยนะ ถ้าเกิดเป็นเรือนที่ตัดแสงไม่ดีเนี่ยไอตอนนี้คือจะเละเทะเลยนะครับ ยกตัวอย่างกระจกแบบ Casio อย่างเงี้ยนะครับ G-Shock อย่างเงี้ยนะ จะเห็นแบบแดดสะท้อนเข้ามาชัดเจนมากนะ แล้วยิ่งเป็นหน้าดำเนี่ยก็ยิ่งชัดเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะแบบมีความฟุ้งๆอย่างเงี้ยดูเคลียร์มากๆเลย ดังนั้นอันดับแรกเรื่องกระจกนี่ก็คือทำมาได้ดีสุดๆนะครับ เป็น sapphire crystal ที่ยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดูใสกิ้งเลยนะครับ เห็นหน้าปัดได้ชัดเจนดีมาก ส่วนดีไซน์หน้าปัดด้านในเนี่ยก็จะมาเป็นสไตล์ที่ใช้ marker ทรงอ้วนๆนิดนึงนะ อันนี้ก็ทรงแบบเอกลักษณ์ดี ดูไม่ค่อยซ้ำดีนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนชื่อรุ่นด้านล่างว่าเป็น Impetus แซด อาร์ โอ ทู เนี่ยก็จะเป็นเซรามิกประเภทหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นการสื่อสารถึงการใช้เซรามิกเนี่ยมาทำเป็นตัวเคสของตัวเรือนแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการใช้ที่ค่อนข้างจะชาญฉลาดนะ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ใช้เซรามิกเป็นแบบ base พื้นฐานของตัวเรือนทั้งหมดอ่ะเขาเหมือนแบบเอาตัวเซรามิกเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันมีเคสที่มันดูมีสีสันขึ้นมานะครับ มันจะอารมณ์เหมือนกับตัวเคสเป็นเซรามิกเต็มๆเลย แต่ถ้าเกิดเรามองด้านหลังจริงเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแค่โครงด้านนอกเท่านี้นะครับ ก็คือแค่ขอบตรงเนี้ย แล้วก็ขอบฝั่งเนี้ยเป็นการหุ้มกรอบลงไปประมาณนั้นนะแต่ว่าเวลามองก็คือดูเนียนตามากนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบมาที่ผมว่าทำมาได้ดีนะ ส่วนตัวเครื่องของเรือนี้เนี่ยก็จะเป็นตระกูล อี ที เอ สองแปดเก้าสอง เอ สอง นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะ high-end มากๆแล้วล่ะของ อี ที เอ นะ ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะ สามารถหยิบจับได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าทำมาอันใหญ่เลย แล้วก็จะมีการเล่น detail เนี่ยเป็นสีขาวมาแบบนี้ด้วยนะครับ พอคลายออกมาแล้วปั๊บเนี่ยสามารถหมุนขึ้นเพื่อขึ้น lug ด้วยมือได้เลยนะครับ อันนี้ feeling จะแบบนวลๆ smooth smooth เลยไม่หนืดเลยนะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งวันที่ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยก็เป็นขอบ bezel ขนาดใหญ่นะ แล้วก็เล่นทรงเนี่ยมาเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะชอบทรงแบบนี้กันนะ เพราะว่านาฬิกาที่ขอบ bezel มาเหลี่ยมหน่อยเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นอายความเป็นนาฬิกา sport luxury มาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลขทั้งหลายเนี่ยจะมีการถมสีขาวลงไปด้วยนะ ก็จะดูอ่านค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ ภาพรวมถือว่าแบบมาแนว monotone มากๆนะ ระหว่างสีเงินกับสีขาว ดูไปด้วยกันได้ดีนะครับ ก็ดูclean clean สะอาดสะอ้านดี แต่ก็แน่นอนหลายๆคนอาจจะมองว่านี่มันเป็นสีที่แบบมันดูเรียบมากๆอ่ะ มันดูแบบ clean ไปหน่อยนะครับ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไร ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบสีประมาณแบบนี้นะครับ สะอาดสะอ้านดี ดูแบบเรียบร้อย เป็นแนวแนวคุณหนู แนว luxury คุณชายอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัว lume ก็มีมาให้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ก็สว่างวาบขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบสาม มิล ความหนาอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับ ส่วน lug to lug ผมวัดแบบส่วนที่มันยื่นที่สุดของสายยางเลยแล้วกันนะ ออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด มิลกว่าๆซึ่งตอนแรกเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนพอเห็นตัวเลขของเรือนนี้นะครับ อาจจะคิดว่ามันใส่ไม่ได้นะ แต่จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่ที่คนข้อมือเล็กใส่ได้เฉยเลยนะครับ ใส่ได้แบบงงๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เดี๋ยวยังไงมาวัดน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักเนี่ยชั่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม อันนี้เวอร์ชันสายยางนะ ส่วนตัวสายยางเนี่ยก็เป็นสายที่คุณภาพดีมากนะครับ มีความหนืดๆนิดนึงนะ สายจะแบบไม่ได้มีความเงาลื่นอะไรมากเหมือนกับพวกซิลิโคนนะครับ อันเนี้ยเนื้อจะเป็นแนวแบบ เอฟ เค เอ็ม Rubber ที่มาแนวแบบเน้นใช้งานได้ยาวๆอ่ะ แล้วก็ texture ดูแพงมากนะครับ อันนี้ค่อนข้างมีราคาเลย แล้วก็สีเนี่ยจะต่อเนื่องมากับตัวเรือนเลยนะครับ เป็นสีที่แบบขาวแล้วก็ดูแบบ warm ๆนิดนึง ไม่ได้ขาวสว่างแบบขาวฟลูออเรสเซนต์อะไรแบบนั้นน่ะ อันนี้ก็เป็นโทนที่ดีนะครับ buckle ก็มาอันใหญ่โตแบบนี้เลยนะ สายก็ไม่ได้มีอะไรพูดถึงมาก แล้วก็จุดหนึ่งที่ต้องชมเนี่ยก็คือพวกรูสายอ่ะเขาคิดมาเผื่อชาวเอเชียประมาณหนึ่งนะ คือ Titoni เนี่ยจริงๆเขาเป็นแบรนด์ที่ขายดีในประเทศจีนนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นอานิสงส์หนึ่งที่แบบทำให้เขาเนี่ยทำพวกรูสายมาเผื่อคนจีนเยอะประมาณหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าคนจีนข้อมือก็จะไม่ได้ใหญ่เท่ากับพวกชาวยุโรปอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันเป็นเรือน สี่สิบสาม มิลที่ผมแบบใส่ได้แบบดื้อๆเลยนะครับ ทีแรกผมไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะขึ้นข้อแล้วรอดนะ แต่ว่าเอาไปเอามาเนี่ยเพื่อนๆลองดู เออ รอดเฉยเลยนะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้นาฬิกาไซส์ใหญ่ๆ oversize ทรงมาแนว integrated bracelet สายยางใส่สบายๆนะครับ แต่ว่าขึ้นข้อแล้วแบบ feeling เหมือนกับนาฬิกาเรือนเล็กอ่ะ อันเนี้ยก็จะตอบโจทย์ได้ดีมากนะ มองจากด้านข้างก็จะเห็นแบบความตีโค้งไปแบบเนี้ยนะครับ คือขนาด lug to lug ที่วัดแบบเมื่อกี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มันใส่ได้แบบไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ได้ดูกางมากเลยนะ คือตัวขา lug จริงๆเขามันสั้นมากนะครับ มันมากางที่ตัวสายที่มันพยายามจะโค้งออกมานอกข้อมือซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบอ่ะดูยังกระชับข้อมือได้ดีอยู่ ไม่ได้ดูมีความแบบเป็นแผ่นบางๆมาแปะบนข้อมืออะไรของเราขนาดนั้นนะครับ ภาพรวมการอยู่บนสายยางก็สอบผ่านสบายๆนะ อันนี้คนข้อมือเล็กใส่ได้ง่ายๆ แล้วก็คนข้อมือใหญ่เนี่ยรับรองว่าชอบแน่นอน ส่วน feeling อ่ะการที่มันเป็นเรือนขาวล้วนอ่ะมันก็กลิ่นอายมันจะดูแบบคุณหนูคุณหนูคุณชายนิดนึงแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้ Sport มากอ่ะ แล้วก็เวลามองไกลๆอ่ะมันก็จะดูเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้มีความดุดันอะไรมากนะครับ ทั้งๆที่ตัวเรือนมันใหญ่นะ แล้วก็หน้าตาความเป็นเหลี่ยมๆมันอ่ะ ค่อนข้างจะมาทาง Sport ชัดเจนมากนะ แต่ว่าด้วยสีสันน่ะมันดูเรียบร้อยอ่ะนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเหมาะคนที่อยากได้นาฬิกาที่มันได้กลิ่นความ Sport หน่อย แต่ว่าไม่ได้ไปทางนั้นสุดๆ ขอแบบมีความดึงกลับมา มีความ luxury นิดนึง มีความคุณหนูหน่อยๆ ชอบแต่งตัวสไตล์ clean clean อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องการนาฬิกาที่มันทางการจัดๆอะสีอะไรประมาณแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ ใส่แล้วแบบมันดูสบายๆดีนะครับ ดูชิลดี แล้วก็ค่อนข้างจะไปได้กับหลายโอกาสอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้แบบลำบากอะไรมากนะครับ ซึ่งเอาจริงในตระกูล Impetus รุ่นใหม่ที่เป็นเซรามิกเนี่ย สีนี้น่าจะดูเรียบง่ายที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าสีอื่นเนี่ยมันจะมีแจมสีฟ้ามานะครับ แจมโทนนั่นโทนนี่ หรือว่าบางทีเป็นตัวเรือนสีดำอย่างเงี้ย ก็จะดูเข้มดูดุขึ้นมาเลย ใครที่อยากได้ way Sport หน่อย หรือว่าสายลุยหน่อยก็ไปตัวเรือนสีดำอ่ะ อันนั้นก็จะ feeling มาดุขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าเป็นหน้าปัดขาวเหมือนกัน แต่ว่าก็จะต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเรือนเนี้ยผมจะลองเปลี่ยนสายแล้วก็ลองทาบให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้ออ่ะเราจะได้สายเหล็กมาด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนสายทำได้ง่ายมากนะ มีการแบบอย่างเงี้ยเป็นที่หนีบมานะครับ หนีบปั๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลยดื้อๆแบบนี้นะครับ ถือว่าทำมาได้ใช้งานสะดวกดีประมาณนี้ ฝาหลังจริงก็เปิดโชว์เครื่องแล้วก็โรเตอร์สีทองมาแบบนี้ด้วยนะครับ มีคำว่า Titoni อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำมาสวยดีนะ นั่งมองได้เพลินๆเลย ซึ่งตัวสายเหล็กของเรือนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันทำมาดีมากๆเลยอะดีจนแบบผมโอ้โหแบบสุดยอดมากนะครับ ผมขนลุกเลยอะเพราะว่าเวลามันเล่นแสงนะครับ อารมณ์มันจะเหมือนกับพวก Audemars Piguet Royal Oak อะที่มันจะมีความประกายอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองดูนะ เวลาเราเอานิ้วไล่ไปนะครับ มันสะท้อนแวววาวมากๆนะ คืออันเนี้ยผมแบบอึ้งตั้งแต่ตอนที่มันเป็นเรือนสีดำละ ตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นสายสีดำ coating มา ขนาดมันเป็นสีดำอ่ะ มันยังเล่นแสงกระจุยกระจายมากเลยนะ เล่นแสงดีกว่านาฬิกาตัวเรือน steel บางเรือนอีก แต่อันเนี้ยพอมันมาเป็น steel ปั๊บเนี่ย โอ้โห มันเละเทะมากจริงๆนะครับ คือสะท้อนแสงกระจุยกระจายมากดังนั้นใครที่ชอบนาฬิกาที่กลิ่นอายดูแพงๆ ดู luxury มากๆอ่ะ สายของเรือนเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ อันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าใครที่มาลองจับสายดูแบบจะรู้สึกเหมือนผมเลยว่าแบบเฮ้ย เราจะได้สายที่มันเล่นแสงได้สวยขนาดนี้มาใช้งานจริงเหรอเนี่ยนะครับแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอะประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งสายเนี่ยคนข้อมือเล็กแบบผมใส่ได้นะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับตัดออกได้เยอะมากนะฝั่งหนึ่งนี่ได้ประมาณแบบสองนิ้วเลยนะครับฝั่งนี้ก็อีกประมาณสองนิ้วซึ่งผมอาจจะไม่ได้ตัดสายเนี่ยให้ดูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นนาฬิกายืมทางแบรนด์มานะครับแต่ก็ใส่ใช้งานตัวเรือนสีดำมาเรียบร้อยละก็ใส่ใช้งานได้ปกติเลยจะเปลี่ยนเป็นสาย steel ออกมาประมาณนี้นะครับโอ้โห ผมว่าตอนที่เป็นสีดำนี่ผมว่าก็ peak แล้วนะพอมาเจอสาย steel สีเงินเข้าไปนี่แบบเฮ้ยผมว่ามันรู้สึกอยากได้ขึ้นมาเฉยเลยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยน่าใช้งานมากๆอ่ะเพราะว่ามันดูเข้ากับตัวเรือนมากเลยนะครับแล้วก็ความแบบเป็นคุณหนูเมื่อกี้ความขาวๆมันลดลงไปประมาณนึงอ่ะแล้วก็ดูเป็นนาฬิกาที่ Sport ขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าแน่นอนน้ำหนักนี่เพิ่มขึ้นแบบเอาเรื่องเลยนะครับอันนี้ผมรู้สึกหนักขึ้นมาแบบหลายกรัมเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูดีกว่านะครับเมื่อกี้สายยางมันหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากรัมใช่ไหมครับอันเนี้ยพอเป็นสายเหล็กเวอร์ชั่นยังไม่ได้ตัดออกสักข้อนะชั่งออกมาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเกือบสองร้อยถ้าเกิดตัดออกเนี่ยเต็มที่ก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็จะหนักขึ้นอีกเอาเรื่องนะครับอันนี้รู้สึกได้เลยแต่ว่าหน้าตา feeling อ่ะมันต่างกันจริงๆอ่ะอันนี้เหมือนกับได้นาฬิกาคนละเรือนเลยนะโอ้โห อยากได้เลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็เวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยเพื่อนๆลองดูเวลาเราไม่มีอะไรทำนะแค่เพื่อนๆหยิบนาฬิกาขึ้นมาแล้วหมุนขึ้นหมุนลง มันก็เล่นแสงจนแบบรู้สึกว่าเรานั่งมองได้เพลินๆแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งนาฬิกาที่ผมอยากให้เพื่อนๆไปดูตัวจริงมากๆอ่ะแล้วก็ค่อนข้างจะเชียร์มากๆเลยสำหรับเรือนนี้นะครับว่ายังไงก็น่าใช้งานสุดๆนะครับทีแรกผมเห็นเรือนนี้เปิดตัวมาราคาแสนกว่าบาทผมก็ตกใจเหมือนเพื่อนๆแหละนะครับว่าแบบเฮ้ย Titoni นี่คือจะเอาราคานี้จริงๆใช่ไหมนะครับแสนกว่าเลยที่แบบตัวเลือกเพียบเลยนะแต่ว่าพอมาเจอเนื้องานมาเจอแบบตัวสายตัวภาพรวมนาฬิกาทรงเคสทรงที่แบบเป็นการใช้เซรามิกมาแจมอะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าแบบมันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องความเบาแต่ว่าก็จะได้เรื่องความนวลตาได้เรื่องสีสันที่แบบทำให้เคสน่าสนใจมากขึ้นก็รู้สึกโอเคกับราคาขึ้นมาประมาณนึงเลยนะครับแบบเป็นอะไรที่ตัวจริงเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนๆได้ไม่ยากเลยนะครับยังไงก็ลองดูนะคือมันแบบเป็นเรือนที่มันต้องดูตัวจริงเท่านั้นอะถึงจะเห็นว่าแบบมันดียังไงนะครับส่วนราคาของเรือนนี้นะจากป้ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับซื้อจริงก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะอันนี้ผมเห็นใน Shopee Lazada เนี่ยเขาก็เอามาลดราคากันแบบทั่วไปอ่ะเป็นตัวแทนนะครับก็ขายกันหลักหมื่นอยู่นะครับยังไม่ได้ทะลุแสนอะไรใครที่อยากได้ก็ลองไปตามหาลองไปสอบถามกันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ